สรุปแล้วเงินสองแสนบาทคุณเป็นคนเอาไปใช่ไหม ท่าทางของคุณเนี่ยฉันรู้สึกว่ามีพิรุธนะตอนนี้คุณกำลังโกหกอยู่แน่เลยใช่ไหม ทำไมคุณถึงกล้าทำตัวแบบนี้คุณลืมแล้วเหรอว่ากว่าคุณจะมาถึงระดับผู้จัดการเนี่ยคุณใช้เวลาไปนานแค่ไหน ตอนนี้คุณรีบตอบคำถามของฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าเงินสองแสนบาทคุณคดโกงไปหมดแล้วใช่ไหม
ผมไม่ได้เอาไปนะครับ ทำไมเงินถึงได้หายไปเยอะขนาดนั้นครับ เออผมไม่รู้ครับ ก่อนหน้านี้คนที่เอาเงินมาให้ผมอะคือคุณปุยฝ้ายครับปุยฝ้ายเอาเงินมาให้ผมครับ
งั้นก็แสดงว่าเงินสองแสนบาทถูกปุยฝ้ายเอาไปหมดแล้วใช่ไหม
เออคือว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ฮัลโหลคุณปุยฝ้ายตอนนี้คุณรีบมาหาฉันที่ออฟฟิศด่วนเลยนะ
คุณแอนคะ เรียกฉันมามีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
คุณปุยฝ้ายฉันรับปากกับแผนกฝ่ายการตลาดว่าถ้าทำยอดออกมาได้ดีเนี่ยฉันจะให้เงินโบนัสต่อคนคนละสองหมื่นบาทแต่ดูซิเงินล่ะหายไปไหนแล้วตั้งสองแสนบาท
แต่คุณแอนคะ เงินโบนัสนี่ฉันแจกให้พวกเขาหมดแล้วนี่คะ
แล้วทำไมคุณกล้าบอกว่าเขาได้รับเงินแค่สองแสนบาทล่ะมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่
คุณแอนคะ ถ้าไม่มีผู้จัดการแบบพวกเราสองคนจะมีฝ่ายการตลาดแบบทุกวันนี้ได้ยังไงล่ะคะ ฉันก็แค่เอาเงินพวกเขามานิดหน่อยเอง ไม่เห็นจะเป็นอะไรเนี่ยคะ ฉันทำแบบนี้มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อีกอย่างเลยนะคะ เงินเดือนของพวกเขาก็ได้ตั้งหมื่นกว่าบาทแล้วนี่คะ ฉันเอาเงินเขามาแค่นี้ ถือว่าฉันให้เกียรติเขาแล้วนะคะ จะว่าไปแล้วนี่งานมันหายากมากเลยนะ บริษัทของเราก็ไม่ได้ทำงานหนักอะไรด้วยค่ะคุณแอน แถมยังได้เงินตั้งหมื่นกว่าบาท แค่เงินเดือนเขาก็พอใช้อยู่แล้วนี่ ถูกไหมคะคุณแอน
ใช่